เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับคันนี้เป็นนิสสันซันนี่ซาลูนครับใช้น้ำมันล้วนๆเลย นี่ครับรถปี 96 นะครับรีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆก่อนนะครับกับราคาเพียง 29,500 บาทเท่านั้นนะครับ เครื่องหัวฉีดพวงมาลัย power เกียร์ออโต้แอร์เย็นฉ่ำครับสวยๆเลยครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆด้วยนะครับมีมาให้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ คันนี้ครับก็ราคาถูกๆเช่นเคยครับ 29,500 บาทรถพร้อมใช้ภาษีไม่ขาดครับภาษี 66 ตัวรถก็สวยงามเงางามตามรูปครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้3บานนะครับ ใช้ได้3บานสีตรงหลังคามีตำหนิ 2-3 จุดนะครับก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ช่วงล่างยังดีครับเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเดินทางไกลได้สบายๆครับเจ้าของ ขับมาจากตราดมากทมครับสบายไม่มีปัญหาครับ ตัวสีก็ประมาณ 80% นะครับตามรูปนะครับก็มีริ้วรอยบ้างครับมีตำหนิบ้างเล็กน้อยครับ ราคาแบ่งปันนะครับคันนี้ราคากันแดดกันฝนไปจ่ายตลาดซื้อข้าวได้สบายครับ ไม่เปียกแดดไม่เปียกฝนนะครับของก็ไม่ต้องหอบกันพะรุงพะรัง เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับพิกัดดูรถอยู่แถว พระราม2นะครับแถวพระราม2สนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงครับได้ไม่คลาดกันนะครับ คันหน้าครับตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆบอดี้เดิมๆครับไม่มีรอยชน ภาษีปีหน้าเลยครับภาษียาวๆรถใช้งานได้ปกติครับไม่ใช่รถปล่อยทิ้งภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ เกียร์ออโต้เบาะผ้าครับ เบาะตามนี้ครับเบาะไม่ขาดนะครับก็อาจมีรอยเปื้อนบ้างก็ไปเข้าคาแคร์นิดนึงครับก็สวยเหมือนใหม่ครับ โดยรวมแล้วก็โอเคครับก็สะอาดกว้างขวางเรียบๆครับ คลีนๆไม่รกครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ